สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มากับเซียนหนึ่งครับ เซียนหนึ่งเซียนหนึ่ง วันนี้พอดีมาพ้อน้ำหวานครับ โอ้ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง มาครับพี่น้องสิพาเขาไปเอาครับ ให้เซียนหนึ่งเพิ่นนำหน้าครับเพิ่นผู้มีคาถาดี เอายากขึ้นยังเนี่ยครับแม่งอันนี้ขวดละสี่ร้อยก็อย่าต่อราคากันเด้อครับ เอายากกระโด อันนี้มันก็ดีแต่หั่งมันต่ำในจังหน่อยครับ เล่นกับแม่งอันนี้ต้องป้องกันดีๆครับ เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวบ่ได้เด้ครับอันตรายถึงชีวิตเพิ่นได้นี่ครับ เห็นบ่ในข่าว คาถาดีคือเสื้อหนาๆครับ ถ้าผู้ใดอยากได้คาถาดีเสื้อหนาๆหมวกหนาๆครับ ใส่อัดมันลงไปครับบ่มีดอกครับไปจมมนต์ใส่แล้วมันสิ ออกให้นะ ฮอดโรงพยาบาลเด้ครับเฮ็ดแบบนั้น ต้องป้องกันดีๆครับ เอาควันใส่อยู่ครับตอนนี้กำลังออกมาครับ แม่กำลังแตกออกมาอยู่ ทั้งคนทั้งผึ้งแหละครับเมาควัน ส่วนมากก็ใส่แต่ควันนี่แหละครับ อันนี้ก็ดีแน่ที่มันอยู่ห้างต่ำครับ ห้างนี่ก็ดื้อเติบได้ครับขนาดไฟมาแล้วมันยังบ่หนีครับเนี่ยเห็นบ่ครับซากไฟไหม้ไฟไหม้ทงมาแล้วแต่มันบ่หนีครับ ควันโอ้เดี๋ยวเด้อ ห้าง โอ้ย ปล่อยเกิดครูบาเอ้ย เอ็ดดินเอ็ดฟูอยู่นั่นเลย โอ้ กระโบะอย่าไปมัดมัน
มัดกระบุ มัดกระไดต้นเนาะ
อืม เออเพิ่งเอาพดไม้เสื้อบัดนี้นะ ทับใส่กระสอบมาตัว เออก็แบบนั้นเหรอ อืม เออ ขี้ย้อนเนาะเขาแม่นบ่นั่นก็บ่ต้องปาดลง เอาใส่นั่นพุ่นใส่หั่งพุ่น แล้ว เน็บลงไปมีดนะ เอานี่เอาเพิงนี้เอาเพิงนี้ปกนะ ออกมาแล้วครับ เกือบสิบนาที ทางต่ำๆ นี่นี่ ครับหัวน้ำ เสี้ยนหนึ่งครับ <laughs> เห็นแล้วก็อยากหัวครับพี่น้อง
ล่อผมแล้วครับ เหล็กในจนคามือครับ ผมถอดเหล็กในออกจากมืออยู่
นี่แหละครับคำว่าเซียน บ่ได้เป็นกันง่ายๆนะครับเซียนนะ มีดแก๊กแล้วนะ มือสั่นนะเด้อจังน้อยพี่น้องหายใจบ่ออกครับ มีดมืดบ่ได้มีเนาะ อ่ะเอามาเดี๋ยวถือเอง มามาพี่น้องออกครับ ออกจากเราก่อน แค่นี้เด้อหอดเดินทางให้ไหมครับ